รีบๆกิน แล้วรีบๆออกไปซะ
คุณครับ วันนี้ไม่มีกับเหรอครับ เห็นมีแต่ข้าวเปล่า
ทำไม มาขอข้าวเขากินทุกวัน มีข้าวเปล่าให้กินก็บุญแค่ไหนละ มีให้กินแล้วยังจะเรื่องมากอีก จะกินก็กิน ไม่กินก็ออกไปซะ
ดาว หนูต้องขอโทษแทนน้องเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่นั่งรอหนูตรงนี้แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวหนูไปทำมาให้ใหม่
แต่ว่า
เอานะ
เจ๊คะ อีตาขอทานคนนั้น มาขอกินข้าวฟรีตั้งหลายเดือนแล้วนะคะ เจ๊ยังจะให้มันกินฟรีอีกเหรอ อีกอย่าง ร้านเราก็ยิ่งไม่ค่อยมีลูกค้า รายได้ก็น้อย ร้านเราก็ลำบากมากพอแล้วนะคะเจ๊
ไม่เป็นไรหรอกดาว คนที่ลำบากกว่าเรายังมีอีกเยอะ อะไรที่เราให้คนอื่นได้ อะไรที่เราช่วยเหลือคนอื่นได้ เราก็ควรจะให้ เราก็ควรจะช่วยเหลือ ถือซะว่าทำทานนะ
ค่ะเจ๊ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ
เอ้า พี่เขาไปไหนแล้วอ่ะ พี่คะ กับข้าวเสร็จแล้วนะคะ นี่พี่จะรีบไปไหนหรอคะ เข้าไปกินข้าวก่อนสิคะ
ขอบคุณมากนะครับ ผมไม่รบกวนคุณอีกแล้วครับ ขอให้คุณโชคดีนะครับ
เจ๊คะ ดูนั่นสิคะ
เงิน1 ล้านบาทนี้ ผมขอมอบให้คนดีมีน้ำใจอย่างคุณ ผมป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เวลาของผมบนโลกใบนี้ มันเหลือน้อยเต็มที ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ผมเที่ยวขอข้าวกินฟรีไปตามร้านต่างๆ แต่ก็ไม่มีใครมีเมตตากับผม จนผมได้มาเจอกับคุณ คุณเป็นคนดี มีน้ำใจ เงินจำนวนนี้ที่ผมมอบให้ เพื่อตอบแทนความดี ความมีน้ำใจของคุณ และขอให้คุณช่วยส่งต่อความดี ช่วยเหลือคนต่อไปนะ ขอบคุณมากๆสำหรับอาหารที่ให้ผมกิน ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา จากนี้ต่อไป เราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ความสุขที่เกิดจากการให้ คือต้องให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ มันถึงจะเป็นความสุขที่แท้จริง เพราะการให้คือความสุขอันยิ่งใหญ่ของผู้ให้ และยังเป็นความสุขใจของผู้รับ
ปลอมค่ะ
จริงเหรอคะ
แต่ถ้าคุณอยากขายจริงๆ ยังมีแหวนวงนี้นะคะ ที่ยังขายได้
เอาพี่คิว อยู่บ้านทำไมถึงไม่เปิดไฟคะ มืดไปหมดเลยเนี่ย
แต่งงานกับผมนะ
พี่คิว ตอนเนี้ยเราสองคนกำลังลำบากอยู่นะ พี่ยังจะเอาเงินไปซื้อแหวนให้ฉันอีก จริงๆแล้วอ่ะ แค่พี่อยู่กับฉัน ฉันก็มีความสุขมากแล้วนะ ฉันไม่แคร์ของนอกกายพวกนี้หรอก
ไม่เป็นไรหรอกนะ ของที่พี่ซื้อมาเนี่ย มันก็เกือบเหมือนของจริงเลยนะ ซื้อไม่กี่บาทเอง ถ้าซียอมแต่งงานกับพี่ อะไรที่คนอื่นเขามีเนี่ย พี่สามารถให้ซีได้ทุกอย่างเลยนะ
ค่ะ แต่คราวหลังเนี่ย พี่อย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยอีกนะคะ เงินที่พี่ไปซื้อแหวนให้ฉันน่ะ ยังซื้ออะไรได้อีกตั้งหลายอย่าง
จ้ะ
คุณผู้หญิงคะ ตกลงจะขายไหมคะ
เออค่ะ
ที่รักครับ คุณอยากได้อันไหนเนี่ย คุณเลือกเลยนะ
ได้ค่ะ
อ้าว คุณก็มาซื้อของพวกนี้ด้วยเหรอ นี่คุณมีเงินเหรอ ฮะ
เปล่าอ่ะ ฉันก็แค่เอาของที่คุณเคยซื้อให้ฉันเอามาขาย แต่ไม่คิดเลยว่า
นี่คุณตกอับถึงขั้นต้องเอาของมาขายเลยเหรอ สงสัยชีวิตนี้คงลำบากน่าดูเลย ที่รักจ๊ะ คนนี้เนี่ย เป็นภรรยาเก่าของผมเอง คุณดูสิ เมื่อก่อนเนี่ยผมเปย์ให้เขาเยอะแค่ไหน เขาอยากได้อะไรเนี่ย ผมซื้อให้เขาทุกอย่าง แต่ว่าเขาเนี่ยกลับไม่รู้จักดูแล แล้วก็ใส่ใจผมนิดนึง
นั่นน่ะสิ ทำไมชีวิตของเธอนี่มันอาภัพอย่างนี้เนี่ยฮะ ชาตินี้จะได้เป็นคุณนายกับเขาหรือเปล่า
พี่คิวนี่ใจดีจริงๆเลยนะคะ ได้ข่าวว่าพี่คิวได้งานโปรเจกต์ใหญ่ของบริษัท PMK ใช่ไหมคะ ถ้างั้น ฉันขอสร้อยเส้นหนึ่งสินะคะพี่คิว
ได้สิจ๊ะ ถ้าผมประมูลงานนี้สำเร็จเนี่ย ผมจะได้กำไร15 ล้านเลยนะ คุณอยากได้อะไรคุณเลือกเลย เอาที่แพงที่สุด แต่ถ้าคุณเลือกของถูกๆเนี่ย ถือว่าคุณไม่ให้เกียรติผมนะ
ได้ค่ะ
เลือกเลยจ้ะ เป็นไง เห็นผมดีกับผู้หญิงคนอื่นแบบนี้เนี่ย อิจฉาผมมาสิ ผมแค่ทำผิดกับคุณแค่ไม่กี่ครั้งเนี่ย มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่ผู้ชายเขาจะเหลวไหลบ้าง ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่เลย แต่คุณกลับโวยวายจะหย่าผมให้ได้ ถ้าดูคุณตอนนี้สิ ตกอับ ถึงขั้นต้องเอาของมาขาย
ถ้าเกิดว่าวันนี้ฉันไม่เอาของพวกนี้มาขาย ฉันก็ไม่รู้หรอก ว่าของที่คุณซื้อให้ฉัน มันเป็นของก๊อปเกรด A นี่ แล้วก็ช่วยทำความเข้าใจใหม่กับฉันด้วยนะ ที่ฉันเอาของพวกนี้มาขายเนี่ย ฉันไม่ได้ตกอับ แต่ว่าฉันไม่อยากเห็นมัน สะอิดสะเอียน อยากจะอ้วก
เธอนี่มันปากดีจริงๆเลยนะ โชคดีแล้วแหละที่เธอเลิกกับน้องเขยของฉันเนี่ย
เหรอคะ เอ๊ะนี่ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้งานโปรเจกต์นี้ คุณจะเป็นยังไงนะ
คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไง
ฉันได้ข่าวมาว่า คุณดีลงานกับคุณณัฐวุฒิไว้ ฮัลโหลคุณณัฐวุฒิ งานโปรเจกต์ใหญ่ที่เรากำลังจะทำกันเนี่ย คุณเอาให้บริษัทคุณอนุกูลเลยนะคะ อย่าเอาไปให้บริษัทคุณศิวัตรคอร์ปอเรชั่นเด็ดขาด
นี่ คุณเป็นประธานบริษัท PNK เหรอ
ตอนแรกเนี่ย ฉันก็กะว่าจะไม่ทำแบบนี้หรอกนะ แต่คุณบีบบังคับฉันเอง ทีเนี้ย เงิน15 ล้านที่คุณจะได้ คุณก็ไม่ได้แล้วนะ
พี่คิวคะ จะคุยอะไรกันนักหนา ฉันเลือกสร้อยได้แล้วนะคะ
สร้อยไส้อะไรเรา สี เห็นแก่ที่เรารักกันมานานเนี่ย ผมจะทำแบบนี้เลยนะ ผมอยากได้โปรเจกต์นี้จริงๆนะสีนะ
เหรอคะ นี่คุณไม่มีเงินเหรอคะ
ถ้าซียอมแต่งงานกับพี่ อะไรที่คนอื่นเขามีเนี่ย พี่สามารถให้ซีได้ทุกอย่างเลยนะ
แหวนวงเนี้ย ฉันคืนให้คุณค่ะ อดีต เราสองคนอาจจะเคยรักกัน แต่ปัจจุบัน เราสองคนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
จนแล้วยังอดรวยอีกกระจอกเลย ไปที่คุณ
กระจอกเลย
เรียบร้อย
หยุด คุณจะไปไหน คุณยังไม่ได้จ่ายค่าข้าวเลยนะคะ
จ่ายทำไมอะครับ
เอ้า คุณกินข้าว คุณก็ต้องจ่ายค่าข้าวสิคะ
คุณเป็นพนักงานใหม่เหรอครับ
ใช่ ทำไมหรอ สวยละ โอ้ย คุณไม่ต้องสนหรอกว่าฉันพนักงานใหม่หรือว่าพนักงานเก่า แต่ยังไงคนเราอ่ะกินแล้วก็ต้องจ่ายตังค์นะคะ
แต่ผมมากินร้านนี้ประจำไม่เห็นต้องจ่ายเนี่ยครับ
ดาว ลูกค้าคนเนี้ยไม่ต้องเก็บเงินเขาหรอกนะ
อ้าว
ไปก่อนนะครับ
เจ๊ ผู้ชายคนนี้ เขาเป็นใครเหรอคะ
อ๋อ เขาทำงานที่ไซต์ก่อสร้างแถวเนี้ย เธอมาใหม่อ่ะ เธออาจจะยังไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเขามากินข้าวที่ร้านฉันเนี่ย ก็ไม่ต้องเก็บตังค์เขา เนี่ย เขาอ่ะชอบกินข้าวที่ร้านฉันมากเลยนะ ตอนที่ร้านฉันเปิดใหม่ๆ ก็มีแต่เขานี่แหละที่หาลูกค้าให้ ร้านของฉันเนี่ย ก็เลยอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้
แต่เจ๊กินแล้วมันก็ต้องจ่ายตังค์สิ
เขาเนี่ยก็ปากกัดตีนถีบมาจากต่างจังหวัดเหมือนกัน อะไรช่วยได้เราก็ช่วย ไม่ต้องไปซีเรียสหรอก แล้วถ้าเกิดว่าเขามากินข้าวที่นี่อีกอ่ะ เธอก็ต้องใส่ให้เขาเยอะๆเลยนะ กรรมกรทำงานก่อสร้างเนี่ย ต้องใช้แรงเยอะ กินเยอะๆ จะได้มีแรง
เพิ่มให้เขาเยอะๆ กินเยอะๆ จะได้มีแรง แล้วก็หล่อด้วยใช่ไหมคะ
อืม
นี่เจ๊เรานี่ ไปดีกว่า
เอากะเพราเนื้อไข่ดาวสองครับ เพิ่มข้าวเยอะๆทั้งสองจานเลยนะครับ
ค่ะ เพิ่มให้ค่ะ สั่งให้เสร็จก็จบ
นี่คุณ ขอไข่ดาวเป็นรูปหัวใจนะครับ
เฮ้ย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 นั่งนี่เลยนั่งนี่เลย
เอ้ย อะไรเนี่ย
ที่ประจำ
อ๋อนั่งไม่ได้เหรอ
นั่งไม่ได้ เผลอไม่ได้เลยนี่ ตลอดเลยเนี่ย
คิว ถามอะไรอย่างนี้แกมากินร้านนี้ทุกวันนี้แกไม่เบื่อวะ
ไม่เบื่อเว้ยนี่ จะบอกอะไรไว้ให้ กับข้าวร้านนี้เนี่ยโดยเฉพาะกะเพราเนี่ย โคตรอร่อยเลย
อร่อยขนาดนี้เลยเหรอ
เออ น่ะได้ไวด้วยปะ
จานแรกมาแล้วค่ะ
ครับ ให้เพื่อนก่อนเลย เป็นไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
คิว นี่แกดูไม่ออกเหรอว่าเขาเป็นอะไรอ่ะ เอาคิว คิว ไอคิวไปไหนอ่ะ ทำไมไข่ของผมไม่ใช่รูปหัวใจอ่ะ
คุณครับ คุณซีครับ ผมซื้อยาแก้ปวดท้องให้คุณซีทุกชนิดเลยนะครับ นี่ครับ
นี่นาย เจ๊ฉันน่ะเขาไม่ได้ปวดท้องอย่างนั้น นายนี่มันซื่อจริงๆเลย เจ๊มาเดี๋ยวฉันพยุงเจ๊ไปเอง ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ปวดท้องแบบไหนนะ อุ้ย
นี่2-3 วันมาเนี้ย นายหายไปไหนมาตั้งหลายวัน
ช่วงนี้งานยุ่งมากเลยครับหัวหน้าเขาเร่งงานด้วยครับเพราะว่าโครงการนี้จะปิดแล้วครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
ทำไมไวจัง
คุณซีครับ คือ ผมมีของให้คุณซีด้วยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย คิวนี่ แหมที่แกไปทำตัวลับๆล่อๆนี่แกไปซื้อผ้านะมู
อยากกินอะไรมึงก็สั่งเอาดิกินเลย
จริงเหรอ วันนี้หัวใจไม่อยู่อ่ะงั้นขอตัวไปตามหาหัวใจก่อนนะ
ขอบคุณนะ ที่ใส่ใจเรื่องของฉันน่ะ แล้ว นายจะอยู่ที่นี่ต่อไหม
ที่นี่ไม่มีอะไรเลยครับ ญาติพี่น้อง คนรู้จักผมก็ไม่มีเลยครับ อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์
ใครบอกเราว่าไม่มี ก็
ผมเห็นคุณเก็บจานเนี่ย มันโดนใจ แต่ถ้าคุณเก็บจานต่อไปเนี่ยมันโดนจัง ผมมองไปในร้านเนี่ยเห็นแต่เขาควาย แต่พอมองคุณแล้วเนี่ยเห็นแต่อนาคตของเรา
ไปคีบแป๊บ
ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
เดี๋ยว
ครับ
ค่าอนามัย
อ๋อ โทษทีครับ
ขอบคุณนะ สำหรับความห่วงใย
ครับ ผมไม่อยากจากที่นี่ไปเลยอะ แต่ผมก็หาเหตุผล ที่อยู่ต่อที่นี่ไม่ได้
เจ๊ เมื่อกี้ฉันไปเดินตลาดมา เจอคิวมันด้วย มันฝากซองจดหมายนี้มาให้เจ๊ และฉันก็ยังเห็นคนงานกลุ่มใหญ่ทยอยขึ้นรถบัสกันเกือบหมดเลยเจ๊ สงสัยคงกลับบ้านอ่ะ
เกือบหมดเลยเหรอ
ค่ะ
คุณซี ในที่สุด ก็มาถึง วันที่เราต้องจากกัน ขอบคุณระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ที่คุณดูแลผม และเชื่อใจผมเป็นอย่างดี ผมไม่มีพ่อไม่มีแม่ตั้งแต่เด็ก แต่ว่ามีคนใจดีรับผมไปเลี้ยง พอผมอายุ15เนี่ย ผมก็ต้องออกมาทำงานแล้ว ผมเคยเป็นเด็กฝึกงาน ทำงานก่อสร้าง ตลอดทำงานไปหลายที่ในเมือง เจอผู้คนมากมาย แต่ไม่เคยมีที่ไหน ที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมอยากหยุดอยู่กับที่ใดที่หนึ่งเลย จนกระทั่ง ผมได้มาเจอกับคุณ ผมยอมรับ ว่าผมชอบคุณ แต่ผมก็ไม่กล้าบอกคุณ เพราะผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ต่ำต้อย ไม่คู่ควรกับคุณเลย คุณเป็นคนดี เป็นคนสวย ใจกว้าง ดูดีมีมารยาท ส่วนตัวผมเนี่ย เป็นแค่คนเล่ร่อน ไม่มีงานที่เป็นหลักเป็นแหล่งเลย ผมขอให้คุณ มีความสุขตลอดไปนะครับ
ฉันชอบคุณนะ ชอบทุกอย่างที่เป็นคุณ ชอบที่คุณใส่ใจฉัน ฉันรู้ว่าทุกอย่างที่คุณทำ คุณทำด้วยใจ ไม่ได้สร้างภาพ อยู่ต่อได้ไหม ฉันไม่อยากให้คุณไปเลย เรามาสร้างครอบครัวเล็กๆด้วยกันนะ
ครับ